Wood Steel and Iron Works.
ดูหอคอยที่อยู่ตรงนั้นสิ นี่เป็นสะพานแรกที่สร้างแบบสะพานยกผสมกับแบบแขวน ช่างสร้างสรรค์จริงๆ เป็นจักรวรรดิแห่งความพยายาม หืม โอ้นี่คือที่คุณชนะพนันเมื่อคืน เห็นคุณไม่ไปเลยเล่นให้เหมือนอย่างที่เคย โอ้ คุณเล่นผมจะเก็บไว้ในสมุดเช็คในลิ้นชักผมที่ล็อกอย่างดี <coughs> ที่โอเปร่าเฮาส์จะมีโชว์เพลงของดอนจิโอวานนี่ ผมอาจจะหาตั๋วสองใบได้ไม่ยากถ้าคุณมีอารมณ์จะไปฟังเพลงเย็นวันนี้ คุณเก่งเรื่องสงบปากสงบคำนะว่าสัตว์มันทำให้คุณเป็นเพื่อนที่น่าคบจริงๆ อ้อ
ผมรู้แล้วว่าเธอเคยมั่น เธอบอกผมก่อนแล้ว
แปลว่าไม่ไปดูโอเปร่า
บนร้อยห้าสิบหกล่างแปดสิบความดันดีมาก
เมื่อไหร่จะย้ายเข้าล่ะ
น่าจะไม่เกินอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อเหรอ
คาเวนิสเพลสมั้ง
อืม
แล้วก็มีสาวอีกคนหนึ่งด้วย
โอ้เหลือยอดไปเลย
ใช่แล้ว
โอ๊ะ นั่นมันเสียงปืนนี่
ไม่ มันเป็นคดีสุดท้ายของเราและผมอยากทำทุกอย่างให้จบสิ้น คนชื่อลุอิส โฮมส์ ในฐานะหมอของคุณ
อีกเดี๋ยวมันก็จะฟื้นขึ้นมาแล้วล่ะ
ในฐานะเพื่อน คุณอยู่ในห้องนี้มาสองอาทิตย์แล้วผมคิดว่าคุณควรจะออกไปข้างนอกบ้าง โอ้นี่ทำอะไรกับแกลสโตนอีกเลยเนี่ย
ผมแค่ทดลองให้ยาชารุ่นใหม่นะ มันไม่ว่าอะไรหรอก
งั้นเย็นนี้ว่างหรือเปล่า
แน่นอนอยู่แล้ว
กินข้าวมะ
ยอดไปเลย
เดอะรอยัล
ที่โปรดของผม
แมรี่จะมาด้วย
ไม่ว่างแล้วล่ะ
คุณต้องไปเจอเธอโฮมส์
แล้วขอแต่งงานหรือยัง
ยังหาแหวนถูกใจยังไม่ได้
งั้นก็ยังไม่ไปทางการ
เราจะแต่งงานกันไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่สองทุ่มครึ่งเดอะรอยัลใส่สูทด้วย
คุณละใส่สูท ขอบคุณสวรรค์ที่คุณมาผมเกือบจะหมดมุกซะแล้ว
ชาติหน้าคุณคงได้กลายเป็นวายร้ายตัวเอ้แน่
และคุณคงจะเป็นตำรวจมือดีทอมสกี้ขอบคุณ
นี่คุณช่วยให้คำตอบเรื่องนี้ผมด้วย
อ้อไม่นานเกินรอเลสเทรด
ไม่นานเกินรอเหรอคุณกับผมกำลังเล่นเกมทายใจกันอยู่หรือไงเนี่ยคนทั้งเมืองกลัวกันแทบตายรู้ไหมถ้าคุณไม่ยอมบอกอะไรผมจะส่งตัวคุณกลับให้หนุ่มๆในคุกป้อนถั่วซะให้เข็ด และช่วยเช็ดหน้าเช็ดตาให้มันดูดีหน่อย
เพื่อใคร
เป็นเพื่อนชนชั้นสูง พวกเขาประกันตัวคุณออกมา มาช้าไปนะโฮมส์
และในวันที่สาม
แผ่นหินพวกนี้หนักครึ่งตันทุกแผ่นถ้าหากจะชั่งกันและถูกดันให้เปิดจากด้านใน
ไม่หีบศพล่ะ
เออกำลังอยู่ในขั้นตอนของการยกออกมา
งั้นเหรอ แล้วไหนละพยาน
เขาอยู่ทางโน้น และที่จริงแล้วเขาเคลื่อน เคลื่อน
เคลื่อนไหวไม่ได้ครับ
เขายังรู้สึกไม่ค่อยดี
อ๋อเหรอ
ถ้าหากยังทำตัวเป็นสาวรีดนมขี้ขลาดตาขาวพวกนายงานเข้าแน่ รีบลงไปในนั้นแล้วยกเอาหีบศพออกมาเร็ว
ลอนดอนช่างเปล่าเปลี่ยวในช่วงนี้ ไม่ใช่เพราะว่าฉันคิดถึงนิวเจอร์ซีย์หรอกนะ ฉันชอบเดินทางช่วงหน้าหนาวมาก นี่ฉันมีของมาฝากคุณหิ้วมาจากซีเรียเลยล่ะ ฉันเจออินทผลัมหายากในจอร์แดน แล้วของโปรดของคุณ ผลมะกอกจากไซเกรส เราน่าจะมีปาร์ตี้น้ำชากันหน่อยนะเออระหว่างที่ฉันจัดโต๊ะอยู่เผอิญเจอเนี่ย เป็นแฟ้มที่มีชื่อฉันเขียนไว้ โจรกรรมภาพวาดจากกษัตริย์แห่งสเปนเออเอกสารนาวิกที่สูญหายซึ่งโยงถึงการลาออกของนายกบัลแกเรียคุณน่าจะเปิดมันได้ดีกว่าฉันนะคดีของเราที่คุณไม่ยอมรับทำเป็นไงบ้าง หวังว่าลูกค้าฉันคงจะไม่มาขอคืนเงินนะ งั้น ก็ปิดคดีซึ่งทำให้เราได้มาสนุกที่นี่
เปล่าจะบอกว่าคุณอยู่ในอันตรายไอรีน
สัตว์ที่มีเจ็ดหัวกับสิบเขาและที่มือประดับด้วยสิบมงกุฎและที่อยู่บนหัวคือนามแห่งการลบหลู่และพวกเขาบูชามังกรซึ่งมอบพลังไว้แก่สัตว์ร้ายและพวกเขาสวดบูชาว่าผู้ใดกัดที่เป็นสัตว์ร้ายสัตว์ร้ายที่ข้าได้เห็นมาจะกลายเป็นเสือดาวและเท้าของมันจะเป็นเท้าของหมีส่วนปากนั้นเป็นปากของสิงโตและมังกรก็ได้มอบพลังของมันให้กับ
ความอดทน
บัลลังก์แห่งอำนาจยิ่งใหญ่
ผมชอบแนวตกแต่งห้องของคุณจัง
ดีใจที่คุณรับคำเชิญของผม ดูเหมือนคุณสงสัยว่ามีอะไรอยู่เบื้องหลังนั้นใช่ไหมอืม ชีวิตคนพวกนั้นเป็นเรื่องจำเป็น
อืม
คือการเสียสละ ห้าชีวิตไร้ความหมายที่ถูกพลีให้สิ่งยิ่งใหญ่กว่า คุณคิดผิดที่ว่าเรื่องนี้ไม่มีอะไรเหนือธรรมชาติอยู่เบื้องหลัง คุณตัดสินพลาดที่เดาว่าผมทำเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ผมเป็นแค่สื่อกลาง
ผมแค่หวังว่าจะจับคุณได้เร็วกว่านี้